สวัสดีครับผมหมอยงครับหมอยงเป็นหมอสูครับมีคำถามถามหมอมาครับว่าอยากทราบว่าอายุครรภ์ที่นับจากวันแรกของประจำเดือน คือ11สัปดาห์แต่พอไปอัลตราซาวด์ได้แค่9สัปดาห์ควรจะยึดตามอันไหนคะ คำตอบก็คือต้องยึดตามอัลตราซาวด์เป็นหลักครับสาเหตุเพราะว่าเวลาอัลตราซาวด์ครับในช่วงที่อายุครรภ์น้อยกว่า12สัปดาห์ครับคุณหมอจะวัดขนาดของตัวเด็กจริงๆเลยครับว่าเด็กยาวกี่เซนกี่มิลนะครับซึ่งในการคำนวณของเครื่องอัลตราซาวด์ครับเวลาที่วัดขนาดตั้งแต่หัวจดก้นของตัวเด็กอ่อนๆนะครับที่อายุครรภ์ 2-3 เดือนเนี่ยครับ คุณเครื่องอัลตราซาวด์เนี่ยจะ วัดขนาดได้เป็นเซนนะครับเป็นมิลเลยครับแล้วนำไปคำนวณหาอายุครรภ์ที่ถูกต้องเป๊ะๆเป็นวันได้เลยครับ ดูว่ากี่สัปดาห์กี่วันเลยครับ แต่ในเคสนี้นะครับที่นับจากวันแรกของประจำเดือนครั้งสุดท้ายอันนี้ก็ถูกต้องนะครับเวลานับอายุครรภ์ครับเราจะนับจากวันแรกของประจำเดือนที่มาครั้งสุดท้ายนะครับที่มีเลือดประจำเดือนเราไม่สนใจครับว่าจะมีเลือดประจำเดือนมากี่วันเรานับแค่วันแรกนะครับของประจำเดือนครั้งสุดท้ายครับว่าวันไหน นับจนถึงวันณขณะที่ตรวจอัลตราซาวด์นะครับถึงจะทราบอายุครรภ์อันนั้นคือนับจากวันของประจำเดือนครั้งสุดท้ายนะครับ ซึ่งจะเชื่อถือได้และก็เป๊ะได้ถ้าคุณผู้หญิงมีวงรอบประจำเดือนที่มาเป๊ะแน่นอนสามารถกำหนดวันที่จะมาในเดือนต่อไปได้ค่อนข้างแน่นอนนะครับถึงจะใช้การนับวันจากอายุครรภ์ได้นะครับ สรุปก็คือถ้าเทียบกันระหว่างการนับวันนะครับกับอัลตราซาวด์นะครับในช่วงอายุครรภ์ที่น้อยกว่า3เดือนลงมานะครับ ก็คือ12อาทิตย์ลงมา เราจะใช้การนับอายุครรภ์จากเครื่องอัลตราซาวด์วัดขนาดที่ตัวเด็กได้ชัวร์แล้วก็แม่นยำกว่าครับ แต่ถ้าไม่ได้อัลตราซาวด์เลยในช่วง3เดือนแรกนะครับก็ต้องใช้การนับวันจากวันแรกของประจำเดือนครั้งสุดท้ายซึ่งจะได้ผลถูกต้องก็ต่อเมื่อคุณผู้หญิงท่านนั้นมีประจำเดือนมีวงรอบของประจำเดือนที่มาปกติเป๊ะๆทุกเดือนนะครับถึงจะใช้การนับวันได้ครับ สุดท้ายนี้ขอฝากกับคุณผู้หญิงทุกคนเลยครับ ให้ช่วยจดบันทึกครับ วงรอบประจำเดือนครับว่าประจำเดือนมาครั้งแรกเมื่อไหร่วันแรกเมื่อไหร่หมดเมื่อไหร่ มากี่วันในแต่ละวันใช้ผ้าอนามัยกี่ผืนมีอาการร่วมของอาการประจำเดือนมาด้วยหรือเปล่านะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีแอปในมือถือสามารถบันทึกได้ง่ายๆนะครับ ด้วยความห่วงใยจากใจหมอยง